สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ ถือว่าคืบหน้าเยอะแล้วครับวันนี้ ได้ประมาณ 30% ครับ น้ำแห้งแล้ว เราเปิดน้ำให้ไหลออกข้าง คราวนี้ก็เป็นของเราแล้วครับ น้ำแห้งถ้าน้ำแห้งนี่จะไปไวมาก คอยดูวันนี้ครับจะคืบหน้าไปถึงไหน เมกา175ครับ โอ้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  โอ้ จมมิดเลยครับ อ้าว งานเข้าครับงานเข้าแล้ว โอ้ไอจีนี่ โบกเข้าเหลือเกินครับ นี่ลำบากเจ้าของเลยครับนี่ โอ้ตายเลยครับเดี๋ยว ลากสลิงก่อน ดีนะครับมันไม่มีน้ำแต่มีน้ำนี่ไหลเลยนะ อ๋อ ลากครับลากแล้ว โอ้ โอ้ทางโน้นยังไม่ออกตัวเลย สบายสบายเลยครับ ดีนะสโล โอ้ผิดครับโซ่เราใหญ่ครับ ขออภัยด้วย กระชากใหญ่ไม่มีขานะครับโซ่นี่ แล้วก็ต้องระวังหน่อยครับ อ่ะมา
จะเอาไปได้วันนี้เลยจะไปให้อ่ะ
พอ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  โอ้ยเข้าลึกจัด ดินเปียกครับไม่อยู่ ขึ้นสบายสบาย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยครับ